ครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับไก่แจ้สวยงามนะครับอันนี้คือ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นะครับอายุหนึ่งปีกับสามเดือนนะครับ นะครับ ขันไพเราะนะครับนี่คือพ่อพันธุ์นะครับของฟาร์มนะครับคุณลุงสมจีนนะครับ ที่บ้านนาโดนะครับนี่คือนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่กำลังนะครับ จับผสมพันธุ์นะครับในเล้านะครับ อายุหนึ่งปีสามเดือนนะครับนี่คือ นะครับไก่แจ้นะครับสวยงามนะครับนี่ ยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับไก่ตัวนี้นะครับพ่อพันธุ์นะครับสวยงามมากนะครับ ตอนนี้กำลังจับผสมนะครับผสมพันธุ์เพื่อเอา พันธุ์นะครับ เพื่อให้มันขยายพันธุ์นะครับ จะมีไก่ ผู้หนึ่งตัวนะครับตัวเมียสองตัวนะครับ ต่อ พ่อพันธุ์หนึ่งตัวนะครับ สำหรับไก่พันธุ์ สวยงามนะครับอยู่ที่บ้านลุงสมจีนนะครับบ้านนาโดนะครับ ตำบลนาโศก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับถ้าท่านสนใจนะครับ อยากได้ไก่แจ้พันธุ์สวยงามนะครับไปเลี้ยงนะครับไปขยายพันธุ์หรือ นะครับไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ติดต่อได้นะครับที่บ้านลุงสมจีนนะครับ บ้านนาโดนะครับตำบลนาโศกอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามนะครับ เอกลักษณ์ของ ไก่พ่อพันธุ์นะครับจะมีหงอนใหญ่นะครับ หงอนใหญ่มากนะครับ หางสวย นะครับ ขันเก่งนะครับขันเก่งนะครับไก่พ่อพันธุ์นะครับ นะครับอายุนะครับเต็มที่แล้วครับปีสามเดือนนะครับหนึ่งปีกับสามเดือน นะครับ ดูใกล้ๆนะครับดู ดูใกล้ๆนะครับความงามของไก่นะครับ ไก่แจ้นะครับ สวยงาม อันนี้อยู่ในเล้านะครับเล้าไก่นะครับ สำหรับ ขังไว้นะครับ ให้ผสมนะครับ ก็จะมีนะครับรังไข่นะครับเตรียมไว้นะครับ นะครับนี่คือนะครับ เล้าไก่นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ครับจะให้ไก่นะครับ ไข่ใส่เข่งนะครับ หรือตะกร้าพลาสติกนะครับ
เพิ่มไปได้ชุบมันฟัก อนุบาลพร้อม นะอนุบาลไว้ก็หลาย ห้าหกคอก
ครับ
ฟักออกอนุบาลไว้
ไข่แต่ละครั้งนี่กี่ฟองครับนี่
ประมาณแปด แปดถึงสิบ
อ๋อแปดถึงสิบฟองนะครับ ไม่ไม่แสดงว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแปดถึงสิบฟองนะครับ นะครับอันนี้คือนะครับ ปริมาณจำนวนไก่นะครับที่ ฟักได้แต่ละครั้งนะครับ ครับอันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่แจ้ไก่สวยงามนะครับที่บ้านคุณลุงสมจีนนะครับถ้าท่านสนใจนะครับอยากมาดูมาชมหรือ สนใจนะครับอยากได้ไก่ไปเลี้ยงนะครับติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปด
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับที่บ้านคุณลุงสมจีนนะครับ บ้านนาโดตำบลนาโศกอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอแนะนำนะครับสาระดีๆนะครับในการ เลี้ยงไก่แจ้สวยงามนะครับเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม นะครับ ชมนะครับช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ